ตอนนี้หลวงตา มาช่วยปรับหน้าดิน เพื่อทำการเทปูนใต้ศาลา แล้วก็รอบข้างศาลาก็จะมีการเตรียมผังลง ญาติโยมก็มาช่วยกัน
เอามันยกเลย ตา มาห้อง มาห้อง
ดีครับ เราสุดเลย